บรรยากาศการ private coaching เอส เอ็ม อี นะคะ วันนี้บ๊อบบี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการ private coaching สำหรับ เอส เอ็ม อี นะคะ ช่างเอกผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สักจังหวัดแพร่นะคะ จาก ดี เอ็ม Furniture นะคะ เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเป็นช่างไม้ที่ทำงานไม้สักมาแล้ว สามสิบ ปี เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้นะคะ หรือเขาอยากทำ personal branding เขาก็เลยมาปรึกษาบ๊อบบี้ว่าทำยังไงดี แล้วเขาจะยกระดับธุรกิจของเขาเข้าสู่โลกออนไลน์เขาจะทำยังไง เขาก็ได้มาปรึกษาบ๊อบบี้นะคะ วันนี้บ๊อบบี้ก็ได้แวะเข้ามามา private coaching นะคะ ไม่ว่าจะความรู้เรื่องของการตลาด ความรู้เรื่องของออนไลน์ ความรู้เรื่องของการทำ personal branding ทำออนไลน์ยังไงให้ปัง ให้เขาเข้าใจปรับ mindset เขา ตอนนี้ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ว่าเป็นยังไงไปค่ะ คอดมาเผื่อของปีน้อย โดยเฉพาะเอาง่ายๆว่าเฮามีของเฮาว่าเจ็ดเคล็ดลับในการทำออนไลน์คือลูกค้าคืองานและเงินวิ่งเข้าหา อันนี้ฉบับอัปเดตปีสองศูนย์สองสี่นะเจ้า ปัจจุบันมันบ่ได้แล้วคู่แข่งมันเยอะในออนไลน์ ถ้าเขาบอกปั๊บตัวมาจุดนี้ก็บ่ไหวละ แล้วยิ่งเทรนใหม่ๆมีเยอะนะ แล้วคนที่มีความรู้ความรู้ฟรีมันเยอะในออนไลน์ บางคนก็ครูภาคลักจำแต่ก็บ่ฮู้แก่น แต่วันนี้เอาแก่นมาบอกละ คนที่มีของดีขยับนิดหน่อยมันก็เริ่มเห็นผลละ แน่นอนปีมีของดี ปีแค่เปลี่ยนน้อยเดียว positioning วางจุดฉันก่อนฉันเป็นใคร แล้วลูกค้าฉันเป็นใคร เอาทีละอย่างไปทีละกลุ่ม ช่างเอกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเมืองแพร่
ต้องมี
ต้องมีช่างเอกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเมืองแพร่
ก็อยากถ่ายทอดเนาะอยากถ่ายทอดความรู้ให้กับคนที่อยากมีสนใจในเรื่องงานไม้นี่
อ่า แสงมันอยู่บนหัว
ใช่
สังเกตว่าตาเขา มันจะเป็นแพนด้า
มืด มืด จะต้องหาแสง
หาแสงเข้าหน้ากินน้อยหนังนี่เนาะดีขึ้น
อืมอืมดีขึ้นดีขึ้น
สวัสดีค่ะช่างเอกเห็น
สวัสดีครับ
ค่ะ เห็นช่างเอกทำเพจใหม่เนาะ
ครับ
ช่างเอก ดี เอ็ม Furniture ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงอยากมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไม้สักคะ
ก็
โอเคค่ะทุกคนหลังจาก private coaching กับช่างเอกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะช่างเอกวันนี้
ก็ตื่นตาตื่นใจเรามีความสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแต่พอดีครูบ๊อบบี้เข้ามาเสริมโอ้สุดยอดเลยผมก็ตรงนี้ก็ขอขอบคุณครูบ๊อบบี้เป็นอย่างสูงเลยที่ให้ความรู้ผมแล้วก็ให้อนาคตที่มันสว่างไสวจากที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เราก็ได้ความรู้วันนี้เต็มเปี่ยมเลยขอบคุณมากเลยครับคุณบ๊อบบี้
โอเคค่ะพี่น้อย คือพี่น้อยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเรื่องของไม้สักมาแล้ว สามสิบ ปี แล้วเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะเอาความรู้ของของเขาเนี่ยถ่ายทอดยังไง คือคนเขามาดูงานที่โรงงานของช่างเอกนะคะ เยอะมากเป็นพันคนเลยค่ะ แต่เขาทำแบบออฟไลน์ เขาไม่รู้ว่าเขาจะถึงคนในแบบรูปแบบออนไลน์ได้ยังไง วันนั้นได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของช่างเอกนะคะ ช่างเอกก็เลยขอคำปรึกษา บ๊อบบี้ก็เลยโอเค พี่น้องเรากันอยู่แล้ว รู้จักกันมานาน ก็เลยมาเลยลุยเลยค่ะทุกคนเอา ช่างเอกเข้ามาอยู่ใน Bobby World นะคะ Bobby World Family วันนี้ช่างเอกก็ได้รู้ละว่าต้องทำออนไลน์ไปที่ทางไหน ชัดเจนกับลูกค้า ชัดเจนกับตัวเองว่าจะทำไปในรูปแบบไหน อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ ให้ยั่งยืนทำยังไง วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างเอกมาก ๆ ที่เรียนรู้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันถ้าติดปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาหาใน ไลน์ โอ เอ ได้เนี่ยนะคะ ใน ไลน์ ครูบ๊อบบี้โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณช่างเอกมาก ๆ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆสุดยอดค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับคอร์ส private coaching เอส เอ็ม อี ยกระดับธุรกิจสู่โลกออนไลน์ของบ๊อบบี้ อันนี้เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆที่บ๊อบบี้เอามาให้ดูนะคะบ๊อบบี้ตั้งใจที่จะยกระดับธุรกิจ เพราะว่าไม่อยากจะทิ้งใครไว้ในโลกออฟไลน์นะคะ จะให้ยกระดับธุรกิจให้ไปอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ตั้งใจจริงๆ คือบ๊อบบี้ทำเอกสารสำหรับเขาเลย และให้ความรู้เรื่องของด้านการตลาดทั้งหมดนี้บ๊อบบี้ให้ความรู้เขาภายใน หนึ่ง วัน ให้เขาทำคลิปแล้วเขาสามารถมีเพจเขาเขามีเพจมีชื่อ รู้ว่าลูกค้าคือใครต้องโฟกัสที่ไหนต้องทำแบบไหนนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์สนี้ค่ะ คอร์สนี้ราคา หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ทุกคนจะแบบ อุ๊ย มันแพงใช่ไหม แพงเทียบกับอะไร เทียบกับช่างเอกที่เขาไม่ได้ทำออนไลน์มาแล้ว สี่ห้า ปี คือเขาทำแล้วแต่ว่าไม่รู้จะทำไปต่อยังไง สี่ห้า ปี มันคือค่าเสียโอกาสค่ะทุกคน ถ้าเดือนหนึ่งคุณต้องเพิ่มยอดขายไป หนึ่งแสน บาท แล้ว หนึ่งแสน บาทของคุณอ่ะมันหายไป หนึ่ง เดือน หนึ่งแสน บาท หนึ่ง ปีหนึ่งล้านสองแสนบาท แล้วถ้าเป็น สี่ ปี มันจะเป็นเงินกี่บาท และคอร์สนี้คุ้มมากๆสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ตัดสินใจซื้อตอนนี้เพราะว่าราคานี้บ๊อบบี้ให้เพียงแค่ ห้า ท่านเท่านั้น ถ้าใครสนใจ แอดไลน์เข้ามาหาบ๊อบบี้ที่ S I K R U B O B B Y ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย